ลงมาลูก เร็วเนี่ยเขาตามหาทั้งวันเลยโอ้ยตายแล้วพุทโธธัมโมสังโฆ อยู่ซะบนหลังคานู่นนะเร็ว มันย้อนแสงอะเดี๋ยว เร็วมาเหอะมาเหอะลงมาเร็ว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  จะลงไม่ลงอ่ะไปหายายไปกินข้าวบ้านยายเว้ยยายกำลังกินข้าวเลย มาเร็วมามาอุ้มลงก็ได้มาเร็ว มา เดี๋ยวอุ้มลงดีกว่าเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว มาเร็วมา เร็วยังอีกยังเล่นตัวอีกเอาเข้าไป เร็วมาเร็วมา ตามกันจัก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  ไปตั้งแต่เช้า ไปตั้งแต่เช้าไปจีบสาว พอกลับมาก็ ไปอยู่บนหลังคาเลยโอ้โหวิวสวยเว้ยเฮ้ยใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เร็วลงมาเร็วมาโอ้โหยิ่งดำเชียวเร็วๆมันย้อนแสงฝนจะตกแล้ว มาเร็วมาเร็ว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 เงี้ยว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  มาเหอะมาเหอะ มาเอามาเอามือมาเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวมือมามือมาเอ้ยนะยังจะเล่นอีกเดี๋ยวมือมาเนี่ยมือมา มาเนี่ยจะรับเร็ว เร็วดิ เร็ว เร็ว มือมามือเอ้า มือใครวะ โอ้โหเดี๋ยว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 ดูมือใครวะ ดูดิดูดิ ไหนอ่ะ ไม่เห็นล่ะดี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 เร็วเร็วเร็ว เอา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  ดูเล่น เร็ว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  เร็ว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  เร็วจะไปทางไหนอ่ะลงมาเร็วเร็วเร็ว เอาลงมาเร็วเร็วเร็ว มันสูงกันน่ะเอาไปนู่นเลย เร็วลงมาเร็ว เงี้ยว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  มาเดี๋ยวรับแล้ว มาลงมาฮือพ่อมหาจำเริญ พ่อประเฉิดฉี พ่อสวีวันบนปกพ่อสกปรกเต็มทีน้ำท่าไม่เคยอาบทั้งปี เร็วไปแล้วนะจะไปแล้วผู้กองบัตรไปแล้ว ไม่ใช่บรรยายเว้ย